มาแนะนำน้องพายุ
เฮ้ยเดี๋ยวถามก่อนมันเหมือนตรงไหนนะน้องพายุเนี่ย
ไม่เหมือนตรงไหนดีกว่าทำไมถึงไม่หอมแก้มโกคะแก้มโกหอมนะ
ไม่เอา
จบนะเข้าใจป่ะ
<laughs> อุ้ย เอาเดี๋ยวหนูส้มมาตบหัวโบ รู้ป่ะในเพจคนด่าเต็มจะขายไหม bowkanyarat เย้ ฮายทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่กับช่องนี้กันอีกแล้วนะคะในวันนี้เนี่ยเราก็ขออนุญาตเปิดคลิปนะคะแบบว่าอ่า
ไม่มึงเดินมาทำไมวะ
<laughs> อ่ะทักทายทักทายก่อนวันนี้นะคะเราก็มีหลานของเรานะคะมาแนะนำน้องพายุ
เฮ้ยเดี๋ยวถามก่อนมันเหมือนตรงไหนนะน้องพายุเนี่ย
ไม่เหมือนตรงไหนดีกว่าผมแค่ผม
เหมือนอ๋อเหมือนแค่ผมนะถ้าทำ
เขาอยากทำผมเกาหลีแต่ว่า
มันไม่เป็นเกาหลี
ด้วยแม่
ได้นะถ้าอย่างเงี้ยได้นะ
<laughs> โบพยายามเก็บอาการแล้วแต่มันไม่อยู่จริง
ทำไมมันน่ามันตลกตรงไหนอะ
มันมันน่ารักมันมันโอป้าเคยเห็นโอป้าปะ
เนี่ยโอปป้า เหมือนไหมโอปป้าเหมือนไหมทุกคน
เออเร็วๆเฮียเปิดคลิปให้หน่อย
สวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่กับช่อง bowkanyarat นะวันนี้เราจะมาทำเมนูที่ชื่อว่าเหลาปูม้าผ้ากุ้งสะดุ้งไฟทุกคนอ่าเสียงปรบมือครับ
ตัดเลย โอเคและในวันนี้นะคะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่โบทำปูม้าคือไม่เคยทำปูม้ามาก่อนปกติทำเป็นปูอะไรปูควายปูเสืออะไรเงี้ยปู
ปูควายปูเสือมึงจะหาไปไหนเนี่ยคาเฟ่วะเนี่ย
โอเคก็คือปกติเนี่ยก็จะไม่เคยทำปูม้าอันนี้คือไม่เคยทำเลยนะนอกจากซื้อมาแต่วันนี้คือทำแล้วก็เออได้โทรไปบอกช่องนึงว่าแบบเหมือนเขาค่อนข้างที่ชำนาญการทำอาหารใช่ไหม
ก็รู้อยู่ว่าเราถ่ายอยู่ก็แวะมาทักทายบ้างหันมาแค่นั้นเองว่าเออเรามาจากไหนชื่ออะไร
ทักทายหน่อยเออทักทายหน่อยว่าเรา
หนูสวัสดีค่ะหนูชื่อกัญญารัตน์ปิยะนันทสมดีหนูชื่อโบ
เอ
บีบีมาหาโกเร็วๆมาหาหน่อย ขา
อุ้ยโกโบขาเลยอะ
เฮ้ย โกโบขาเลยเหรอ
พูดว่าอะไรนะ
จะวันเกิดแล้วรู้
อุ้ยน่ารักมากเลยลูกหอมแก้มโกโก้แล้วเดี๋ยวโกโก้ซ่อมให้
โกขอเนี่ย
หอมแก้มก่อนทีนึง
หอมแก้มก่อนหอมแก้ม
มันหล่นออกมา
หอมแก้มก่อน
ก็หลุน
บีหอมแก้มโกก่อน
เมียว
ทำไมคะทำไมถึงไม่หอมแก้มโกคะแก้มโกหอมนะ
เมียวเมียว
จบนะเข้าใจป่ะ
แต่ละป้าลองดูดิเขาหอมป้าแม่ลองดู
มาโก อ่ะอ่ะ
อ่ะถัดกัน
เราจะชัวเยี่ย
อ่ะบีบีหอมแก้มบ้านหน่อย
เฮ้ยพี่บี นี่พี่น้อยเป็นไงวันนี้สวัสดีเพื่อนๆหน่อยพี่บีสวัสดีเพื่อนๆหน่อยค่ะ
อยู่ไหน
คือตอนนี้หลานดิฉันเริ่มพูดได้แหละเขาก็จะเริ่มแบบเริ่มทำตามใจตัวเองได้อ่ะหอมแก้มโกไหมโกให้โอกาสสุดท้าย พี่บี โกซื้อของเล่นให้แล้วหอมแก้มก่อนบี อุ้ย เอาเดี๋ยวหนูส้มมาตบหัวโบ
มึงทำอะไรนะ
บีเดี๋ยวให้มาม่าสอนเลยนะมานี่เลยมานี่มาหาโกก่อนมาหาโกก่อน ค่ะ sorry ไม่เป็นไรค่ะโกไม่เป็นไรนะหัวโกยังโอเคนะ
อ่าตอนนี้เลยนะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
มาเร็ว มาหาโกก่อนดูกลัวเลยคือทำผิดเองแล้วก็กลัวเอง เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการทำของเรา และนี่คือวัตถุดิบของเราในวันนี้ไม่ได้ทำยำมานานมากๆทุกคนดู นี่คืออภิมหามหึมามหามหามหายำนี่และนี่คือปูม้าโอ้โห ตัวใหญ่มากและนี่นะคะคือปูม้าสดครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่กินไม่เคยทำเองเลยแล้วก็กลัวด้วยเพราะว่ากลัวจะทำไม่สะอาดไม่สะอาดแต่ว่าไปขอความรู้จากฝั่งช่องนู้นมานะคะช่องบีบีนะคะบอกว่าแช่โซดาก่อนนะคะโอเคค่ะและฝั่งนี้นะคะตอนนี้คือคนเยอะมากนะคะบะหึมบะหึมเลยนะคะเหมือนรับมาเอาจริงรับมาเป็นตากล้องแต่ว่า <laughs> สุดท้ายฉันก็ถ่ายเองแล้วให้เขามาช่วยทำ อ่ะนี่ขอสวยๆนะคะคุณแม่นี่นี่คืออ่ะการแกะปูทำยังไง ขั้นตอนแรกคือ
ไม่เป็นก็ต้องเป็น
อ่ะขั้นตอนแรก แกะกระดอง ออกมาก่อนและขั้นตอนที่สอง
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะในขนม
เอาออกก่อนจากนั้นทำไงอ๋อเราไปให้แม่อ๋อมีสองส่วนตรงนี้คือทำการปอกกระเทียมอยู่โอเคค่ะเดี๋ยวดิฉันจะรอตำทีเดียวนะคะนี่นะคะขั้นตอนของการล้างกุ้ง ต้องบอกก่อนนะคะว่าโซดาเนี่ยเราจะไม่ทำการแช่ไว้นานเพราะว่าเขาจะมีความทำให้ตัวเนื้อของกุ้งมันลุ่ยแล้วก็ต่อไปเป็นแป้งมันนะคะ โอเคหลังจากนั้นเอาไปใส่ตู้เย็นห้านาทีนี่ ใส่ไปเลย ให้มันสวยประมาณนี้นะทุกคนแล้วเราก็แบบนี้ไปเรื่อยแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นนะคะแค่นี้ค่ะนี่นะคะวันนี้คือพริกของเราในวันนี้ อ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวไปจัดจานกันค่ะ ฮัลโหลนี่ถ่ายรูปก่อน <laughs> มาใจเย็นๆมาบอกแล้วว่าสองคนนี้ไม่ได้
ลง story มีคนดูป่ะ
เขาจะบัฟกัน
โอ้สิบคน
เฮ้ยน่าเกลียดมากเลยเขาจะบัฟกันนะดูดิ
ของเราตั้งเกือบสามร้อย
ของใครของหนูอะ
ลุงน้อยใจเย็นๆ
โอ้โห story อ่ะ
ก็รู้แล้วว่าดังจริงปะจริงปะขอดูหน่อยขอ
ไม่ค่อยได้ลง
เออ
ดูหน่อย
แต่ของหนูนี่เป็นร้อยเลยนะ
เฮ้ยมันลบไปแล้วมันหมดอายุ
อ้าวโกหกไม่ใช่ของจริง
ก็ประมาณลงรูปไอ้ถกขมาน่ะ
จริงเหรอคนดูเท่าไหร่
สองร้อยสามสิบ
ทำไมบัฟกันนะบูชอบการบัฟกันนะ คน ไม่ได้กินแบบนี้มานานเท่าไหร่แล้ว
อืม
มันไม่เหมือนปูนี่นะน้องน้อยมันไม่เหมือนปูไข่นะระวังนะ
ไม่เค็มนะ
เอาปลาร้ามาราดเดี๋ยวปะ
อืมได้แล้วล่ะ
อ่ะราดปลาร้าก่อนปลาร้าไม่ได้ขายนะทุกคนบางคนทักมาถามไม่มีเวลาจริงเขาทำอย่างอื่นกัน
เพื่อน เฮ้ยเฮ้ย
ราดไปเลย
บูมันก็แค่แพ็ค
เดี๋ยวเราถ้าเราถ้าเรามีคนเยอะๆเราจะกลับมาขายอีกรอบนึง
อืม ขวด
อืมเขาลงรูป ลงรูปโปรโมทเลยครับราดเบิ้มไปคุณสุดมาลองกินดิ
เดี๋ยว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 เอาผักมา นั่นแหละ
เออมานั่งไล่ไป
ปูก็สดนะ
อืมราดปลาร้าไปหอมมาก
อืมใส่อีก
เฮ้ยอยากกลับมาขายวะ
อืม
มันอร่อยมากอะรู้ป่ะในเพจคนด่าเต็มจะขายไหม
ใช่ ของดีไม่ทำ
เฮ้ยมันอร่อยจริงๆเว้ยแต่แบบขอโทษจริงการตอบแชทไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะรู้ป่ะไปนั่งตอบแต่ละคนแล้วต้องเก็บออเดอร์นับออเดอร์แล้วก็มาแพ็คอีกเงี้ย
เอา
แต่มันเสียดายไงเราทำมาแล้วแล้วมันเลิก
โอ้โหน้ำปลาร้าอีโบนี่มันคือมันกินกับข้าวได้เลยนะเนี่ยเพิ่งรู้เสียดายจริงว่ะเดี๋ยวก่อนนะกูจะกลับมาทำ
มาไปเวฟได้ไหม
อ่ะ อือหือ
นี่มันก็สุกแล้วเนี่ย
มาไปเวฟดีกว่า
มาใครจะพัดอ่ะ ขอต้อนรับน้องพายุ
ไม่ไหว คือไม่ไหวเห็นแล้วต้องแบบ
เฮียแม่งโคตรแบบแมงวันตอมโคตรเยอะ
ใช่ก็ว่างั้นแหละ ถ้าอย่างนี้ต้องเอาพริกออกก่อนแล้วก็จุ่ม
นี่
เพราะว่า
จุ่มเสร็จแล้ววางไว้ก่อนกินกุ้ง
อืม
อ่ะนี่
เป็นไงคุณธนินเอาไหม
อันนี้คือแบบ
กินได้เลย
น้ำมันลมใช่ไหม
ใช่กินได้เลย
ยำปลาร้าใช่ไหม
เออปลาร้าหอมมากเพราะว่าอะไรป่ะเทลงไปเพิ่มนี่คือ ไข่ปูม้า
เฮ้ยเฮ้ยเอากินได้ที่ไหนล่ะ
ทำจริง
ทำไมไม่ให้เฮีย
<laughs> ทำเองไม่กล้ากินเอาจริงป่ะ
ปูไข่ดองปูม้าเนี่ยจะไม่เคยทำเองเลยจะไปซื้อกินตลอดเพราะว่ากลัวไม่อร่อยกลัวแบบไม่สะอาดเพราะว่าทำเอง
แต่สะอาดนะล้างแล้วล้างอีกนะ
บัส
ฮะ
ล้างสันไลเลยเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย
ปูล้างสไลด์
เออ
อืม
ปูม้าอย่าไปกินแบบที่สดมากนะ
เพราะอะไร
เฮียบอกนะมันจะเหนียว
ไม่เฮียเคยกินแล้วคือแบบเอาแบบดิ้นๆแล้วขึ้นมากินเลยอะกล้ามเนื้อมันมันแน่นอะมันจะไม่แบบเนี้ยถ้าอย่างเงี้ยคือจะแบบเหลวละเอียดอีกนิดเดียวคือกินได้
จริง
เฮ้ยสดน้ำได้เลยวะเนี่ย เพื่อน
น้ำเนี้ยสามารถเอาไปใส่หอยแครงก็ได้เอาไปเพิ่ม
ปลาร้าอีโบนี่มันแบบ
มันไม่คุย
นึกถึงยำหอยแครงนะบ้านเนาะ
โอ้โหโคตรแซ่บเลยเอาหอยแครงแบบไม่สุกด้วยนะต้องแบบลงแล้วขึ้นเลยนะ
เนี่ย อืม
ยังไง
ลงก็ขึ้นอย่างเงี้ยแต่แล้วแกะออกมาเลยจิ้มกับน้ำปลาร้าเสียบไม้ก็ได้
จิ้ม เลือดแดงๆนะ
โอ้โหอันนั้นแหละคือแบบที่สุดแล้วลุงน้อย
โอ้ย
อืม
เฮ้ยเข้าตาลุงน้อยเฮ้ย
เข้าใจ ไปเลยลงมาไปเลย
ไปไหนยังไม่จบคลิปเลย
ไม่เข้าไหมขอโทษปัดแมงวัน ว่างๆก็นั่งผัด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 ไป
แม่นับวันนับวันนั่งยิ่งไม่ให้เกียรติช่องเราให้มันเป็นนางสนมดูดิ
เฮ้ย
ดูเนื้อ
คืนนี้ไปปาร์ตี้นะ
ที่ไหน
ที่นู่นน่ะ
ห้องบัวไม่ได้นะบนนั้นผู้ชายไว้
ให้ให้พรก่อนก่อนเจอผู้ชาย <laughs> นั่นคุณนั่งทำอะไรวะเนี่ย
ทำเดี๋ยวนี้
ไปไหมพรุ่งนี้
อ๋อ
นะ ไปแล้ว
ไม่บอกอ่ะ
เป็นไรบ้าง
นี่ไงเจดาก็เจดาเหอะ
กินไม่ได้เลยอะดิบ
เจอเจโบไปทีปูเนื้อดีว่ะ
อย่างปูเนี่ยไม่เคยหรอกเนี่ย
โอ้อันนี้อร่อยมากต้องกินปูตัวผู้ผู้หรือเมียน่ะ โอ้โหอันนี้ตัวเมียนี่ว่ะ
อืม
อืมเฮ้ยปูตัวเมียโคตรอร่อยเลยอะแต่ตัวผู้มันเหลวอะแบบว่ามือโบแบบเละอะ
อืม
ขอชิมหน่อยดิ
น้ำปลาร้าอร่อยว่ะ
อร่อยมากเลยอะกินกับข้าวได้เลยอะ
อืม เลิกไม่ได้อร่อย
อืม สดน้ำ
เดี๋ยวจะเอาสูตรนี้กลับมาขายอีกอะขอเวลาปีหน้าค่อยขายใครอยากสั่งนะไปสั่งกับตัวเฮียก่อนเดี๋ยวขึ้นช่องทางเฮียแพ็คน้ำปลาร้าให้หน่อยนะแพ็คน้ำปลาร้าโบสั่งให้เพื่อนไปสั่งกับตัวเฮีย เฮ้ยกุ้งสุกอร่อยอะ
มันจะกรุบๆนะ
อืม
เฮ้ยโบเริ่มไม่ไหวแล้วนะโบไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่แมงวันมารวมรวมกันเยอะขนาดนี้นะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงแต่ถ้าเป็นครัวเจดานะมากินหมดแล้วเนี่ย
เจด้าทำสะอาดอะเขาเลือกปูเป็นว่าแบบต้องเอาปูแบบไหนมาทำเข้าใจปะแต่เนี่ยเราเลือกไม่เป็นไงเนี่ยอันนี้เนื้อมันจะอุ๊ยอันนี้เนื้อสวยว่ะ
อืม อื ม
ได้อือหือ
สดน้ำปลาร้าก็ชื่นใจเพื่อนๆเลย
มาเก็บเกลี้ยงนะล้างอย่างเดียวเลย
อือ
อือหือการทำปูไม่ใช่เรื่องง่ายนะขอบอกก่อน โอ้โห
ปูเพชรบุรี
เพชรบุรีโอ้โหมวยแหลมผักเบี้ยมวยเราเคยไปทำงานอ่ะคนงานก็จะเก็บมาให้เช้าก็จะเอาปูมาฝาก
เขาเป็นเจ้าของเหรอ
เขาไปเอาในทะเลไง
โหมันเยอะไหมโบอยากรู้
ก็แล้วแต่หาได้เยอะก็เยอะ
แล้วมันจะแบบวางไข่ทันไหมหรืออะไรเงี้ยอยากรู้เหมือนกัน
ทานในทะเลไหวเต็มไปหมดเลยเรือหาปูอ่ะแหลมผักเบี้ยเพื่อนๆ
ตอนเช้าเขาจะนึ่งมาให้แล้วก็มานั่งแกะให้มวยโอ้โหเขาดึงเงี้ย
เขาแกะเก่งนะ
อือหือ
แกะเก่งสาวงามเมืองเพชรคนน่ารักราชบุรีน้ำตกวิปโยคการบุรีกำแพงเพชรกล้วยไข่โอ้โหกล้วยไข่นี่
อือหือ
ลูกหนึ่งยาวอย่างนี้
ลุงน้อยทำท่าเนี้ยมากี่คลิปแล้ว
เพื่อนๆกำแพงเพชรกล้วยไข่ลูกขนาดเนี้ย เอาที่สบายใจ
แล้วก็ไม่หาอะไรมาใส่
วันนี้ให้กี่คะแนน
แปดสิบแปด
แล้วอีกสิบสองคะแนนไปไหน
ให้บาทไป
ให้ทำไมเฮียมันอยู่ไงปะ
เอาเป็นเอาตายเลยแหละ
เขาตั้งใจทำงานไปดูช่องเฮียเยอะนะคะเฮียบีบีเมมโมรี่ ทุกคนเดี๋ยวเราอาจจะเอาทุกอย่างไปทำให้สุกนะ เพราะว่า
ท้องเราจะได้อยู่ได้อีกนาน
เอาลมหายไปไหนวะ
ไม่ อาจจะเป็นการทำปูม้าครั้งสุดท้ายแล้วเพราะอะไรปะ
ทำไม่เป็นอะแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะแต่พอมันทำเองแล้วมันคิดไงมันรู้สึกไงคือถ้าเกิดว่าไปซื้อมามันไม่รู้สึกเข้าใจปะเขาทำแล้วเราซื้ออะแต่พอทำเองแล้วแบบอย่างกุ้งอย่างเงี้ยยังกล้ากินนะแต่พอเป็นปูดองเท่านั้นอะยิ่งปูดองไข่นะกินไม่ได้รู้ป่ะโบเคยทำปูดองใช่ไหมทุกคนโบจะบอกว่าโบกินไม่ได้เลยอะถามว่ามันอร่อยไหมมันอร่อยมากๆเลยนะแต่ว่าพอกินแล้วมันคิดอะมันเห็นภาพมันตอนยังไม่เป็นปูดองมันเห็นภาพทุกอย่าง
ให้
เขาบอกว่าคนที่ทำอาหารเองจะไม่ค่อยกิน
เอามา
ไม่เลยม้าเนี่ยเป็น
ใจเย็นๆใช่
ทำเสร็จนี่มันเดินหนีเลยไปสั่งกับข้าวมันตื้นตันอ่ะ
มันเป็นเราทำอะอย่างม้าทำอย่างเงี้ยพวกกินหมดเลยอะ
แปลกเราอยู่นวมินทร์ทำเองอะแค่ผัดกะเพราเนื้อเนี่ยนั่งกินจนแบบมันอร่อยไปหมดเลยอะ
เขาเคย
เป็นสไตล์เขา
แล้วเขาก็ถ่ายมาให้ดู
เออเป็น
รอยตะป่องอยู่ในหม้อเททิ้งหมดเลย
เป็นสไตล์เขาวันหนึ่งเอาอะไรปะหม้อหุงข้าวแกที่แกถ่ายให้ดูอะไรวะไก่เหรอหรืออะไรก็ไม่รู้อะ
โอ้โห อะไร ไก่ต้มต้มตีน
ไก่
สภาพคือดูไม่ได้เลย
ไก่
ไก่เหนียวเพื่อน
แกไลน์มาบอกซื้อไก่เหนียวให้หน่อยม้าหัวร้อนตาเล็ดเลยมันคืออะไรไว้โบไก่เหนียวเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินแกไม่บอกไก่บ้านแกบอกไก่เหนียว
ไก่เหนียว
ไก่เหนียวมันไม่ใช่
อ่านให้โบอ่านแชทในรถหัวร้อนจนเยี่ยวเล็ดเลย
เขา
มันไม่ใช่ไก่บ้าน
เยี่ยวเล็ด
มันเป็นไก่เหนียว
แล้วตอนนี้ขอสัมภาษณ์ก่อนมาอยู่นี่เรารู้สึกไงดีไหมย้ายมาอยู่นี่ชินหรือยัง
ยัง
อ่ะกลับไหมกลับไปเช่าที่เดิมไหม
ไม่โบถามด้วยว่าไม่ชินอะไร
ไม่ชินอะไร
มันไม่เห็นรถวิ่ง
อยากเห็นรถวิ่ง
โอ้โห
อืม
แกนี่ก็มีความเยอะอยู่ในตัว
วิ่งเรื่อยๆ
แล้วมีบริเวณสนามหญ้าให้วิ่งมีอะไรเงี้ยไม่ชอบ
ไม่อยากทำกระต๊อบอยู่ข้างล่าง
บอกว่าได้ได้เวลาแล้วมามาต้องติดต่อญาติสักคนแล้วได้เวลาย้ายลงน้อยแล้ว
เอา เอาป้ายหาเสียงอะเอามาทำเป็นเพิงเมื่อ
เอาเถอะโอเคทุกคนวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ก็อิ่มหนำสำราญขออนุญาตไปไปนึ่งปูให้สุกแล้วจะอร่อยกว่านี้วันนี้คืออร่อยแต่อร่อยไม่สุดเพราะว่ามันคิดนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หอมปากหอมคอ ขอหอมปากหอมคอ
ไปแล้วไปแล้วเพื่อนๆเอ้ยกด
ไปแล้วบ๊ายบาย
subscribe ลุงกับน้องโบด้วยนะครับ
สาธุค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกคน
สาธุ
ชุดนี้นะคะโคซี่มีขายนะคะใครอยากได้นี่เป็นกางเกงนะคะพร้อมเสื้อเลยนะคะสวยมากนี่เดี๋ยวขึ้นให้สีชมพู